สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจอีกแล้วในช่องเจ๊แพรเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้ก็มารีวิวสกินแคร์ มารีวิวสกินแคร์ตามแบบฉบับของเจเหมือนเช่นเคยนะคะ จะเป็นสกินแคร์ตัวไหนทุกคนอาจจะเห็นกันในปกคลิปกันแล้ว ก็เดี๋ยวอย่ารอช้านะคะ ไปเมาท์มอยกันในคลิปเจี๊ยบแพรไดอารี่กันได้เลยค่ะ ติดตามรับชมกันได้เลยในช่องเจี๊ยบแพรไดอารี่นะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ที่มุมขวาเจด้วย กดติดตามเจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจทำคลิปดีๆ มาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอำลาผมทรงนี้นะ เดี๋ยวจะกลับมาในผมทรงม้าเต๋อของเราอีกเช่นเคยนะคะ เราห่างหายจากผมหน้าม้าเราไปนานพอสมควรเราก็คิดถึงแล้วนะ ก็อาจจะได้ยินเสียงพัดลมโบกพลิ้วปลิวมา เสียงพัดลมสอดแทรกในคลิปนี้เป็นระยะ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 นะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากไม่ได้เปิดแอร์ ค่าไฟมันแรง <laughs> เพราะว่าเราอยู่บ้านนานแล้วค่าไฟมันแรงเราก็เลยประหยัดโดยฉบับกระเป๋าเปิดพัดลมดีกว่านะคะอ่ะนอกเรื่องวันนี้หยิบเอาตัวสกินแคร์ที่เป็นในแบบของเป็นแอมป์เป็นหลอดยา เป็น packaging ที่เห็นเขารีวิวกันมาเยอะมาก เจ๊ก็มีอีกคนหนึ่งที่แพ้การรีวิว แล้วก็แพ้หลายๆอันที่เขารีวิวมา อะไรว่าดี <laughs> บุ๋มก็ว่าดี อะไรว่าดี เจี๊ยบเห็นว่าดี เจี๊ยบก็เลยไปหยิบลองมา แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนฟัง แล้วก็มาเม้าท์ให้ทุกคนฟังว่ามันดีจริงสำหรับเจี๊ยบหรือเปล่า มันดีจริงสำหรับเจ้ในวัยหลักสี่หรือเปล่า มันดีจริงสมควรที่จะซื้อมาใช้หรือเปล่า มันดีจริงเหมาะกับการถลุงเงินทลายตังในกระเป๋าเราไปดีหรือเปล่านะคะ ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนรีวิวมานะคะ คือตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวขออ่านก่อน อาจจะอ่านไม่ถูก เดี๋ยวทุกคนอาจจะด่าเจ้ว่าอีเจ้อ่านผิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มวิตามินซีนะคะ มาในรูปแบบเป็นแอมป์แบบนี้นะ ชื่อของน้องนางนะ ชื่อว่า ISDIN Flavo C นะคะ เมลาโทนินนะ ตัวนี้เจ้ซื้อมาเขาแบ่งขายนะทุกคน เขาแบ่งขายในรูปแบบที่มันเป็นแบบแอมป์แบบนี้นะ ตกแอมป์แล้วค่อนข้างราคาแรงเหมือนกันนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศสเปนมา คือต้นสายตำรับของน้องนางอยู่ที่แถวแถวโซนยุโรป โซนแถวอเมริกากลางโทนไม่ใช่โทนแถบเอเชียของเราอะนะคะ มาจากนู้น เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มวิตามินซีที่บำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนนะทุกคน บรรจุในรูปแบบเป็นแอมป์อย่างนี้นะ แอมพูที่คอยปฏิบัติผิวในขณะที่นอนหลับนะ นี่สรรพคุณของน้องนางนะ เจ๊เล่าไปเลยนะ ด้วยการฟื้นฟูและซ่อมแซมผิวหลังจากที่เผชิญกับแสงแดดนะคะ และมลภาวะมาตลอดทั้งวันด้วยการผสมผสาน 3 สรรพคุณ 3 คุณสมบัติในการต่อต้าน photoaging วิตามินซีนะคะ โดยใช้ Trio Ethyl Ascorbic Acid นะคะ ต่อสู้กับอนุมูลอิสระ และลดปฏิกิริยา Oxidation Oxidative Stress นะคะ พร้อมกับฟื้นฟูให้ผิวกระจ่างใส ช่วยกระตุ้นโครงสร้างผิวให้แข็งแรงนะคะ เมลาโทนินช่วยกระตุ้นกลไกเอนไซม์ที่ใช้ต่อต้านอนุมูลอิสระของผิวในขณะที่นอนหลับนะคะ และเตรียมความพร้อมให้ผิวสำหรับเช้าวันถัดไปนะทุกคน วิตามิน A ช่วยในเรื่องสารสกัดจากพืชตระกูลถั่วไวก้า ทำหน้าที่เหมือนเป็นวิตามิน A นะคะ แต่อ่อนโยนและเสถียรกว่าช่วยต่อต้านริ้วรอยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ พร้อมช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ริ้วรอยต่างๆ ให้ดูจางลงนะทุกคน 1 กล่องราคาแรงมาก 1 กล่องนี่ตกเฉียดๆเกือบ 3,000 ซึ่งมีแค่10 แอมป์นะคะ แต่เจ๊อะแอบพีมาแค่ 5 แอมป์ก็ราคามันค่อนข้างจะแรง เราก็เลยแบบลองมาเล่นลองมาตามดูก่อน คือสรรพคุณอ่านแล้วรู้สึกว่าโห มันอะไรจะเลิศขนาดนั้น ตัวน้องนางแค่แอมป์เดียวแค่เนี้ยทำไมน้องนางดูแบบ ครอบคลุม หลายอันมาก ทำหน้าทำไม ทำเสียงทำไม ก็เลยไปตามมา มาในรูปแบบแอมป์แบบนี้ ใครที่เคยใช้วิตามินซีเป็นแบบแอมป์แบบนี้ที่ใช้วิตามินซีในการมาฉีดผิว หรือวิตามินซีในการที่จะมาทาหน้าช่วยผิวหน้ากระจ่างใส ตัวนี้จะแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย เอาจริงๆเอาจริงๆนี่แอบลองใช้ไปแล้ว ไม่กล้าหักให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเสียดาย เพราะทาไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะมีความเป็นกรดของวิตามินซีค่อนข้างจะน้อยกว่าวิตามินซีที่ 100% เลยจ๋านะคะ เพราะตัวนี้มันผสมผสานไปด้วยหลายสรรพคุณมากที่อยู่ในตัวเดียว ก็คือเจ้หักมาแอมนึงเขาบอกว่าแอมนึงเนี่ยใช้ได้2ครั้ง คือเราก็จะใช้โดยการที่ใช้เช็ดผิวหรือทาผิวเข้าไปนี่แหละ วูบแรกที่ทาออกมานะคะ รู้สึกว่าน้องนาง ยังซึมซาบเข้าผิวปานกลางนะ แล้วก็ความแสบที่โดนใบหน้าความแสบอะไรเนี่ยไม่เยอะไม่เยอะ มันได้ ริ้วรอยฝ้ากระริ้วรอยที่มันเป็นจุดด่างดงด่างดำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เจ๊ใช้มานานแล้วนะ เจ๊ใช้เหลือแค่หลอดเดียวเอง เหลือแค่หลอด2หลอดรอยหรือจุดด่างดำเนี่ยไม่ได้จางจ๋าหายไปนะ หรือว่าถ้าเกิดใคร ที่ใช้มาแล้วอาจจะใช้เยอะ อาจจะใช้มานานแล้วเห็นผลก็อย่าว่าเจ๊นะ เจ๊ใช้มาประมาณเนี้ยเท่าเนี้ยริ้วรอยจุดด่างดำยังไม่ได้หายไปจ๋า ยังไม่แบบตอบโจทย์จ๋านะ แต่ด้วยความที่ผิวหน้ามันดูแข็งแรง ผิวหน้ามันดูแบบ สัมผัสได้อะ รู้สึกว่าผิวหน้ามันดูกระจ่าง มันดูแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ถึงกับขาวจ๋า แต่มันดูมีเฟรชชี่ มีแบบ ได้สำหรับเขาแหละ เจ๊รู้สึกว่า อะ น้องนางก็ได้อยู่ พอได้อยู่ สมราคาที่เขาค่อนข้างจะแรงจึ้งพอสมควรอยู่นะคะ ก็ กลิ่นนี่ไม่มี ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าวิตามินซีที่เป็นวิตามินซีจริงๆนะคะ กลิ่นไม่เยอะ แล้วก็เนื้อสัมผัสตัว liquid ก็ liquid พอสมควร ตัว เซรั่มตัวน้ำอะไรของนางก็เหมือนวิตามินซีก็เหมือนเซรั่มที่มันบรรจุในขวดแอมทั่วๆไปอ่ะไม่แตกต่างอะไรกันมากมายแต่สรรพคุณที่น้องนางกล่าวอ้างมาถึงเนี่ยมันพอได้ถ้าคะแนนเต็ม5นะเต็ม5นะถ้าคะแนนเต็ม5เจ้เคาะให้ที่เท่าไหร่ถ้าคะแนนเต็ม5เจ้เคาะให้ที่ 3.5 3.5 เดี๋ยวขอฉันลองใช้ไปนานๆก่อนเพราะว่าแอบหักอะไรแอบหักหนึ่งก็คือมันใช้ยากคือมันเป็นแอมอย่างเงี้ยแล้วมันใช้ค่อนข้างจะยากเวลาหักไปถ้าใครบางคนที่ไม่มีตัวหักของเขาที่มาในตัวก็อาจจะทำให้มันบาดมือได้วิธีหักของเจ้นะเจ้ใช้สำลีที่มันเป็นสำลีแผ่นนี้แหละเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหักไปนะคะแล้วก็ที่เหลือเก็บไว้ก็เก็บไว้ใช้ต่อไปก็คือใช้แค่นิดเดียวนะคะใช้แค่ครึ่งหลอดคือทำให้เรากะปริมาณไม่ถูกไงว่าเราจะใช้ยังไงคือข้อเสียของนางคือประมาณนี้ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาในรูปแบบที่ใช้ค่อนข้างจะยากนะแล้วก็หักอีกนิดนึงก็คือ ราคา <laughs> แรงมากก็คือแอบหักไว้นิดเดียวนะคะประมาณเท่านี้ 3.5 ที่เจ้ให้ก็เดี๋ยวขอใช้ไปนานๆก่อนแล้วก็อาจจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบนึงนะคะก็ประมาณเท่านี้ใครอยากจะได้ลองเล่นลองตามก็ลองไปซื้อเหมือนเจ้มาดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อ ใหญ่มาปึ้งตามเต็มแพ็กเกจนะลองไปซื้อมาแบบเป็นแยกที่เขาขายแบ่งแยกขายนี่มาลองเล่นดูก่อนนะคะถ้าถูกใจถูกจริตก็ลองไปเอามาใช้ดูนะคะสำหรับเจ้แล้วประมาณเท่านี้เอาเป็นวิจารณญาณในการใช้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับเจ้เจี๊ยบแพลไดอารี่นะคะก่อนไปนะคะอย่าลืมกด Subscribe ที่มุมขวาให้เจ้ด้วยนะคะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเสมอแบบนี้ตลอดไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย